เซอร์ของเม็ดแรกนะคะ อันนี้ต่างหูนะคะ นี่เลขนะคะ ไปดึงออกมาวางไว้ข้างๆกันก่อนนะคะ นี่นะคะ อันนี้เม็ดที่สองนะคะ ข้อนี้เลขใบเซอร์นะคะ มีฝุ่นนิดนึงนะคะโอเคอ่ะเตยถือไว้ อ่ะสองอัน โอเค นี่นะคะ
ค่ะ
ถูกคนปะ